โชติบางแสนหรือว่าของ คุณพิโชติใจจันทร์ครับ แต่ว่าเสี่ยโชติบางแสน อีกคนหนึ่งแล้วครับ หลังจากช่วงบ่ายเรา เพชรบางแสนโชติบางแสนก็พลาดไปแล้วครับ สามยกมาเป็นพระเอกแต่ว่ามาเจอยกสี่ยกเดียวนี่ ไปไม่เป็นเลยครับ พลิกแพ้ไปแบบพลิกเลยทีเดียวสำหรับ เพชรแสนสุขโชติบางแสน ดูคนนี้ครับ คนชนเล็กโชติบางแสน วันนี้ก็ผมแกละถอดรหัส ทำหน้าที่เป็นมวยแทนแล้วครับแทนมิสเตอร์ป๋อง1วันครับ อยู่คู่กับน้องแชมป์ครับ เจาะข้างล่างเจาะข้างล่างคืนเหมือนกัน น้ำเงินนั้น คนชนเล็ก เสี่ยโชติเป็นคนตั้งชื่อเองนะครับ ส่วนมากก็จะตั้งชื่อ สถานที่บ้างอะไรบ้างอยู่ในเขตภาคตะวันออกโดยเฉพาะจังหวัดชลบุรีเนี่ยแหละครับ มีเพชรแสนสุขบ้าง มีเพชรหาดวอนบ้าง นี่เป็นคนชนเล็กบ้างครับ หลายชื่อเลยเกี่ยวและเตะข้างล่างไม่ไปครับ รูปร่างดีหุ่นดีด้วยกันทั้งคู่ครับ111 ปอนด์ ฟอร์มของทั้งคู่นี่ ทางด้านศิลาเพชรก็ชนะนอกยก3เพชรจักริด เจสิทธิ์ทนายต่อยที่อ้อมน้อยมา ส่วนคนชนเล็กโชติบางแสนก็ โอ้3ครั้งหลังน็อกหมดเลยครับชนะน็อกเพชรนาไม้ที่เจ็ดสีครับแล้วก็มาชนะลูกหนึ่งเทพบุตรสอนรามสุโขทัยที่ราชดำเนินล่าสุดไปชกที่วิกเจ็ดสีอีกครับชนะน็อกยก2เชนซีวอเทคโนหลวงหมู่สวงมา น่ากลัวแล้วครับ น่าติดตามแล้วก็จับตาดูแล้วครับทางด้านมุมน้ำเงินคนชนเล็กโชติบางแสนฟอร์มมาดุเหลือเกิน
เอาละครับมาดูกันครับ นี่คือคู่แรกของวันนี้ครับ ระหว่างศิลาเพชรกับคนชนเล็กครับ ขยับขยับยังไงดีครับออกไม่ออกครับยังครับ ไม่ชัวร์ยังไม่ออกทั้งคู่ครับ นี่คือผลผลิตที่มาจาก หลังคู่เอกทั้งคู่เลยครับ
ครับ
นี่ครับถูกผลักดันขึ้นมาเป็นคู่แรกในการถ่ายทอดสดครับดูฝีไม้ลายมือของทั้งคู่ครับจะเป็นอย่างไรครับถีบซ้ายไปครับคนชนเล็ก
มวยที่ชกในสังกัดของศึกเกียรติเพชรนี่ค่อยเป็นค่อยไปครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับไม่ต้องใจร้อนครับ มวยนะต้องไปตามสเต็ปไปตามขั้นบันไดฮะ เอาล็อกไล่แขน มาดูเลยครับศิลาเพชร ศิลาเพชรคลองและตี คนชนเล็กยังนิ่งอยู่ใจเย็นๆครับ น่าลูกแถมไม่หน่อย กรรมการชี้ขาดบนเวทีพงษ์พัฒน์ว่องไว ในช่วงของปลายยกแรกครับ ยังใจเย็นอยู่โดยเฉพาะคนชนเล็กครับ เชื่อแน่ว่ายกต่อไปเครื่องร้อนแน่ครับ เพราะว่าฟอร์มหลัง3ครั้งหลังนี่ดุเหลือเกินยังไม่ยกที่2คู่แรกคู่เปิดตัวครับศิลาเพชร ช.ชนะชัย กับคนชนเล็ก โชติบางแสน ไปคล้องเลยครับออกสตาร์ทมาออกสตาร์ทขึ้นคล้องเลยศิลาเพชร น่าจะเป็นมวยเข่าแล้วครับ ประเภทใจร้อนเลยครับออกสตาร์ทมาเข้าคลุกวงใน ดูคนชนเล็กแล้วครับ เตะหนักต่อยแรงครับศอกคม ประเภทม้าตีนต้นแล้วครับมาแล้วครับจิ้มหมัดขวาไปก่อนเลยทางด้านศิลาเพชร
เอาละครับจับในครับ จังหวะขวางครับ ขวางชิงจังหวะกันอยู่ครับ ใครครับ โอ้นี่ครับยกเข่าไปทีนึงครับทางด้านศิลาเพชรครับ สับมือครับลุยต่อครับ กรรมการพงษ์พัฒน์ให้สัญญาณครับ ซ้ายไปครับทางด้านศิลาเพชรครับ คนชนเล็ก อยู่ในเกมรับเจอถีบไปก่อนครับ เตะขาไปครับแม่ยังใจเย็นอยู่ทั้งคู่ครับ
ยก2แล้วครับ ใจเย็นไม่ได้แล้วละครับพี่น้องอยากดูครับ ต่อยมวยนี่จะมาเข็มจะมาประหยัดอาวุธไม่ได้ครับ ไม่ออกอาวุธก็ไม่ได้คะแนนเข้าไปคล้องครับคล้องครับโอ้ศิลาเพชร หาเหลี่ยมในการตีครับ แต่จะไปตีคนชนเล็กนี่มันจะยากหน่อยในยกต้นๆนี่ครับ มวยเขาก็ต้องลุ้นกัน 4-5 ท้ายๆนู่นแหละ จังหวะทีครับ ดักแทงขวาคนชนเล็กเอาแล้วครับจิ้มเข่าซ้าย ดักจังหวะ2ครับ บี้แล้วครับ ศิลาเพชร คลุกวงใน บี้กดและตี
เอาครับเร่งครับ จังหวะล็อกได้ตีครับเด้งตีอีกทีครับศิลาเพชรครับตีครับ คนชนเล็กยังไงครับ ไปยืนรับมากๆนี่ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนครับ ขยับไปต่อครับ ค่อยๆเดินเข้าหาครับ ศิลาเพชร ถีบไปก่อนครับฉะนั้นคนชนเล็กครับถีบอีกทีครับ ไม่เข้าถึงตัวครับ ตั้งรับครับถีบครับตอนนี้นี่เน้นตั้งรับอยู่ในเกมของตัวเองครับฉะนั้นคนชนเล็กครับขยับขยับ ศิลาเพชรเจอเตะขาครับเอาครับ มีสะดุ้งเหมือนกันครับถีบไปก่อนครับศิลาเพชรโดนขาเข้าไปนี่ต้องถอยออกมาตั้งหลักครับ
แล้วครับ แผนของมาอย่างนี้ครับคนชนเล็ก อยู่ที่หัวใจแล้วครับชกมวยนี่บางทีบางครั้งครับ หัวใจนี่เป็นคุณสมบัติข้อแรกของนักมวย เหลี่ยมเข่าวงในนี่ยังตีกันยากอยู่ครับ จังหวะของ ศิลาเพชร มวยขวา คนชนเล็กในมวยซ้ายครับ ยกสองแล้วครับช่วงปลายยก จังหวะยังไม่ได้ครับยังจับทางกันไม่ได้ต่อยขวามา เตะซ้ายสูงครับคนชนเล็ก ไปแต่ละเม็ดแต่ละลำนี่ฮือเลยครับเสียงเฮเสียงฮือต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลยที่มีโอกาสมาชม มาดูมวยที่เวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้ครับยกที่2ขออภัยครับยกที่3 2ยกผ่านไปแล้วครับยังเดินเข้าหาเหมือนเดิมศิลาเพชรกางเกงสีแดง มี ยาดีครับ หลายกำปั้นแล้วครับทางด้านศิลาเพชร เอาไปคลุกวงในครับเหลี่ยมเข่าของคนชนเล็กยังป้องกันตัวอยู่ มวยซ้ายแต่ว่าเป็นมวยซ้ายตั้งรับ จังหวะ2จังหวะ3เลยทีเดียวครับคนชนเล็กโยกหลบแล้วกลับไปคืนครับซ้าย บาดเสียวเหมือนกันครับ ระบบป้องกันลูกเตะด้วยการโยกหลบนี่เอา ศิลาเพชรถึงตัวอีกแล้วครับ ความแกร่งของร่างกายครับข้อต้องแข็งครับ ไม่ให้ตีง่ายๆแล้วครับคนชนเล็ก
เอาครับดูจังหวะจับในครับ ดูครับพยายามสอดแขนขึ้นครับแม่แต่ก็ตีมาก่อนครับท่านศิลาเพชรครับ แยกครับแยกออกมาครับ ไปต่อครับ โอ้ยคนชนเล็กโดนหมัดเข้าไปครับ ยังไงดีครับ ขยับมาตีครับ โอ้ดูจังหวะล็อกจังหวะคีบครับของทางด้าน ศิลาเพชรครับ ไปต่อครับลุยต่อ
มวยแกได้ใจแล้วครับ มวยอย่าให้ข้างหนึ่งข้างใดข้างหนึ่งได้ใจฮะ มวยทรงนี้ศิลาเพชรเหมือนจะได้ใจแล้วครับนี่ฮะ ฟัดในอย่างเดียวฮะเป็นหลักเลย ตีได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าชวนทะเลาะครับ เล่นกำลังครับอย่างนี้ฮะ เอาตีเข้าไป ว่าคอยเละคอยเลาะคอยเหลี่ยมไปเรื่อยๆครับเหลี่ยมเข่า
ไปครับโยกครับเดินเข้าหาครับศิลาเพชร หมัดขวาครับ
ช่อง7ดี
รวบครับวงใน พยายามสอดแขนตีซ้ายครับ ดูครับลูดมาแล้วตีขวาครับซ้ายยกไว้ครับ ยกไว้ยกแล้วเสียบซ้ายคืนครับต่อยขวาครับสับศอกคืนครับถีบไปก่อน โอ้เดินเร็วขึ้นครับ ทางฝั่งของศิลาเพชร
วันนี้คนชนเล็ก เหมือน เครื่องร้อนช้าเหลือเกินครับ ยังอยู่ในเกมรับอยู่ แต่ว่ากระชากเล่นเลยครับวงในนี่ฮะดูครับ แม่ดึงไปดึงมากระชากเหลี่ยมยังกระซ้อมฮะปล้ำคู่ซ้อมฮะ มวยเข่านี่เวลาซ้อมนี่ก็ซ้อมปล้ำฮะปล้ำเลยของจริงเลยครับ นี่ฮะศิลาเพชรต่อยแล้วจับครับโอ้ยดักแทงครับ ตีซ้ายตีขวาเอาถอดออกมาพลิกอีกข้างหนึ่งตีซ้ายเหน็บ ถอดไม่ออกครับดิ้นไม่หลุดแล้วครับตอนนี้ ทางด้านคนชนเล็ก
โอ้นี่ครับไม่รู้จะแก้ยังไงครับช่วงท้ายปลายยกครับ ขยับไปเตะมาแลกกับหมัดแล้วก็หมดยกก่อนครับรอดตัวไปครับโตต้าเคียวมอเตอร์ครับศูนย์การขาย21แห่งศูนย์บริการ19แห่งครับซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์8ปีครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร GK 24 ตราเก๊กคูครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นทั่วประเทศบริษัททวินสเปเชียลครับผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลครับ SP Warehouse ครับรับสร้างโกดังอเนกประสงค์ทั่วประเทศครับ 0847613333 Compact Brake เบรกคุณภาพมาตรฐานยุโรปและอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือก Compact Brake ลิงกี้ครับกับฝาแฟชั่นที่ลงตัวทุกวันของคุณออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงที่สุดของ street brand ต้องนบสยามแควร์ซอย 6 ชุดกีฬากีฬาและขอขอบคุณค่ายมวยพันธมิตรครับค่ายมวยสิงห์มาวินครับ ช่วงนี้นี่ต้องบอกว่าสิ้นปีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีสัญจรหลายที่เลยนะครับพี่แก่ครับ
ครับผม ก็ช่วงเดือนนี้ครับ ก็มีไปทางเหนือก่อนนะ23กับ 27ต่อไปที่อมก๋อยเชียงใหม่นะ
ครับ ครับ
23แล้วไปที่แม่สอดจังหวัดตากนะ27ก็เป็นเกียรติเพชรสัญจรครับ เดี๋ยวคู่มวยก็จะเรียนให้ทราบครับประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆครับในช่วงมวยเกียรติเพชรของเราสัญจรครับทั้งส่งท้ายปีเก่าและทั้งต้อนรับพศใหม่
ถูกต้องครับเอาครับดูบนเวทีก่อนครับ จังหวะออกมาเร่งเตะก็ดูดีขึ้นครับคนชนเล็กครับเอาครับ มันต้องสู้ครับอยู่บนเวทีครับ จะไปให้เพื่อนลากตีเหมือนซ้อมมันก็กระไรอยู่ครับจังหวะตีมายกคืนครับ
เวลาโดนนวดโดนฟัดนี่ ดูฮะคนชนเล็ก ดักแทงครับ แต่ว่าได้ทีเดียวเพราะว่า ศิลาเพชรแกนวดแล้วครับและจับในดีกว่าด้วยครับล็อก ลูกล็อกลูกตีลูกแข็งแรงครับ อยู่ที่หัวใจของคนชนเล็กแล้วครับสถานการณ์แบบนี้ครับ ไปตามภาพตามสายตาแล้วครับมวยไทยไก่เดือย จะมีอะไรเปลี่ยนเกมเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่า
ไปครับดูจังหวะล็อกมาครับกระชากมาตีครับ พยายามจะยกคืนครับ ลูดมาแล้วตีซ้ายครับ เอาครับกระชากมาตีซ้ายอีกทีครับ ขวางไว้แล้วบิดมาเสียบคืนครับ โอ้เน้นกันที่วงในครับวัดพละกำลังกันเลยครับ ใครเหลือมากเหลือน้อยกว่ากันครับ
ยก4แล้วนะครับ ลูกเร่งลูกฮึดของใคร มาเข้าไปสับศอกครับตีเข่าซ้าย ก็ตีเน็บๆครับมันยังตีไม่ถนัดเท่าไหร่เหมือนกันครับทางด้านศิลาเพชร ตีเหน็บคืนบ้างครับคนชน พันตูกันอยู่อย่างนี้นะครับเหลี่ยมเข่า แยกออกมาครับกรรมการชี้ขาดบนเวทีพงษ์พัฒน์ว่องไว
ไปครับ ปวดเดินครับศิลาเพชรครับ เดินขย่ำเลยครับตอนนี้ครับ หมัดแลกกับแข้งครับแข้งถึงก่อนครับของคนชนเล็กครับ เอาครับมีดักเข่ามาครับ ก็พยายามที่จะเร่งเอาคืนเหมือนกันครับตีมาพยายามจะยกตีคืนจังหวะนี้แยกก่อน
ไม่มีเกียร์หลังครับเกียร์หน้าอย่างเดียวศิลาเพชร เตะข้างล่างสับศอกมาคนชนเล็กตีเข่าสวนกลับมา แล้วครับสถานการณ์เริ่มมีเถียงแล้วครับคนชนเล็ก ไม่เถียงไม่ได้ครับต้องเถียงครับ โอกาสชนะ 50-50 และสถานการณ์ของมวยคู่นี้ครับ เห็นตัวอีกแล้วครับ ถอดออกมากดตี
โอ้นี่ครับ แม้จังหวะที่จะ ตอบโต้นี่เจอกดคอลงมาอีกครับ ไปครับศิลาเพชรยังเดินเหมือนเดิมโดนหมัดครับโดนหมัดของคนชนเล็กครับ แล้วก็รวบไว้ครับตีคืนไปครับ โอ้นี่ครับช่วงหลังนี่ แกไม่เคยเกิน3ยกเลยครับ ต่อยชนะน็อกคู่ต่อสู้มาตลอดแต่วันนี้นี่ยืดเยื้อมาถึงยกที่4แล้วครับเรี่ยวแรงครับ
ครับ
คนชนเล็กเป็นอย่างไรครับเตะซ้ายมาช่วงท้ายครับขยับมาดิเสียงระฆังดังก่อนครับหมดยก ดูภาพช้าครับ จังหวะแข้งซ้ายครับคนชนเล็กครับ ตีครับ แต่ยกนี้นี่ขยันออกมากขึ้นครับนี่ครับมีเข่าด้วยครับ ศิลาเพชรนี่แกก็เดินตามสไตล์อยู่แล้วครับแต่ยกนี้นี่ มีลูกเตะลูกถีบเข่าครับคอยสกัดเอาไว้ครับคนชนเล็ก สับศอกสั้นๆครับเตะขาครับเจอบวกหมัดคืนครับ บวกอีกทีครับหมัดขวา
ก็ถือว่าปลายยก ที่ผ่านมาของทางด้าน คนชนเล็กนี่มีโต้มีเถียงบ้างในช่วง1 นาทีสุดท้ายครับ มา เครื่องร้อนช้าไปหรือเปล่า แต่ว่าเวลายังมีครับยังเหลือยกสุดท้าย3 นาทีเป็นยกที่5อะไรก็เป็นไปได้ครับมวยไทยไก่เดือยศิลาเพชร ช.ชนะชัยครับมุมแดงน้ำเงินคนชนเล็กโชติบางแสน ยกสุดท้ายครับยกที่5
ไปครับลุยต่อครับยกสุดท้ายครับยกที่5ครับ จังหวะจับแล้วดูครับแม่กันเหนียวครับทางด้านศิลาเพชรครับ แยกมาก่อนครับสับมือครับ ขยับเตะตัดล่างไปเลยครับหงายท้องไปครับ ไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาสู้กันใหม่ครับเตะขาจัดสับศอกครับ รอจังหวะครับ วงใน ยังไงครับโอ้นี่ครับแม่ ก็ยังมีความพยายามอยู่ครับทางด้านคนชนเล็ก
ถ้าความถี่ของอาวุธต้องออกมาเยอะๆหน่อยครับ คนชนเล็ก เพราะว่าอยู่ในเกมรับตั้งแต่ยกแรกยันยก5เนี่ยครับ ในขณะที่ศิลาเพชรนี่ เป็นฝ่ายเปิดเกมฮะ นี่ฮะฟัดรัดตลอดตีได้ไม่ได้ไม่รู้อะเอาเข้าไปคลุกอย่างนี้ครับ ตีไม่ได้แยกครับกรรมการ ลูกฮึดมีไหมครับคู่นี้ ทรงเดียวครับน้องแชมป์ ทรงเดิมเลยครับ
อย่างนี้ก็นี่เท่ากับวัดกันที่เรื่องของพละกำลังเลยครับพี่แก่ครับ เอาครับ ยังไงดีครับจะหาจุดเปลี่ยนในชีวิตได้หรือเปล่าครับคนชนเล็ก ทำท่าที่จะดีขึ้นมาครับแล้วก็ เหมือนว่าเรี่ยวแรงเนี่ยมันก็ไม่เอื้ออำนวยครับ ส่วนนศิลาเพชรที่เดินมา4ยกนี่ก็ผ่อนเกมลงไปครับ พอใจกับผลงานของตัวเองเช่นเดียวกันครับธนศิลาเพชร
ครับ บางทีบางครั้งน้องแชมป์มวยนี่ จะต้องมีจุดขายนะ
ครับ
ของสไตล์ตัวเองแหละครับ วันนี้ทางด้านศิลาเพชรก็เป็นฝ่ายเปิดเกมออกมาผ่อนแล้วครับปลายยก อาวุธดีครับดูฮะ แต่เพิ่งมานึกได้ว่ามีหมัดอะไรในช่วงยกสุดท้ายหรือเปล่า ทั้งที่ฟอร์มนี่ชนะน็อกมาตลอดนะ3ยกนี่
นั่นนะเดี๋ยว
ไอ้3 ครั้งหลังชนะน็อกอย่างเดียวเลย วันนี้ ไม่ฉายอะไรให้เห็นเท่าไหร่นักไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือศอก
โอ้ในนี่ ตกใจคนดูหรือเปล่าครับเพราะว่าที่เวทีมวยราชดำเนินนี่ โดยเฉพาะต่างชาตินี่โอ้โหเพียบเลยครับประมาณ 80% ได้ครับ
ก็เคยมาชกราชดำเนินอยู่ครั้งหนึ่งเลยครับชนะน็อกยกหนึ่งเทพบุตรสอนรามสุโขทัย
ถ้างั้นก็ไม่น่าเกี่ยวนะพี่แกนะ
เมื่อเดือนกันยาใช่
<laughs>
แล้วก็ในกรุงก็วิกหมอชิตก็ชนะน็อกเพชรนาโนแล้วก็ล่าสุดไปชนะน็อกเชนซีที่วิกหมอชิตอีกก็ต่อยในกรุงทั้งนั้นเลย
ครับ
แต่วันนี้ไม่ทราบว่า วันนี้เย็นเหลือเกินครับ เหมือนแกไม่ค่อยโกรธเลยต่อยมวยเนี่ย
นั่นครับ
โดนเขาฟัดเขารัดเขาตีก็เย็นตลอดครับ
ก็อาจจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปครับแต่นี่เป็นการคาดคะเนเฉยนะยังไม่จบนะ
ครับ ยังไม่รู้ว่ากรรมการจะชูมือข้างไหนนะครับ
ครับ
จบคือจบครับบนเวที แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมครับ คนแพ้ก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขคนชนะก็ต้องแก้ไขพัฒนาไปด้วยนะครับ เพื่อกลุยทางสู่ยอดมวยแถวหน้าของศึกเกียรติเพชรต่อไป กรรมการบนเวทีพงษ์พัฒน์ว่องไว
รวมใบคะแนนครับมาถึงใบสุดท้ายครับไพฑูรย์กบกลางครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาครับตามภาพตามสายตาครับ หันไปชูมือให้นักชกมุมแดงครับศิลาเพชร ช.ชนะชัยครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับนี่ครับ โอ้นี่กองเชียร์มาเพียบเหมือนกันครับ นี่ครับยินดีผู้ชนะครับแล้วครับ